โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนค่ะ รวมทั้งความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ
ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดประเด็นร้อนเราจะนำมาอัปเดตกันเป็นประจำค่ะ กับดิฉันกนกพร มรรคผลสมบัติ
และดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ พบกันวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Live หุ้น Insight นะคะ เพจ Facebook ของหุ้น Insight ค่ะ รวมไปถึงช่อง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight ด้วยนะคะ สำหรับลำดับแรกเลยนะคะ เราไปอัปเดตกับตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันด้วยค่ะ ตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากเผชิญแรงขายจากนักลงทุนต่างประเทศนะคะ หรือว่าฟันโฟลไหลออกนั่นเองค่ะ ประกอบกับการทยอยรายงานผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยนะคะ หรือว่าบจ.นั่นเองค่ะ ทำให้ดัชนีนั้นมีความผันผวนเช่นกันนะคะ โดยมีแรงขายออกมามากเลยนะคะ ในหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หลังจากที่ เค ซี อี นะคะ ได้รายงานผลประกอบการออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้ค่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ไปอัปเดตกันกับกระทรวงพาณิชย์นะคะ ออกมาเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเดือนมกราคม หกหก ค่ะ สูงขึ้น ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ หรือว่า year on year ค่ะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวที่ออกมานั้นนะคะ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่ระดับบวก จุดห้าแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ และก็ยังถือว่าเป็นจุดต่ำสุดในรอบ เก้า เดือน หลังจากที่สถานการณ์ราคาพลังงานชะลอตัวลงเล็กน้อยนะคะ และราคาสินค้าบางประเภทปรับตัวลดลงอาทิเนื้อหมู ผักสด ผลไม้ค่ะ ขณะที่ Core ซี พี ไอ นะคะ ลดลงเช่นกันมาอยู่ที่บวก สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ year on year ต่ำกว่าตลาดคาดที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่ระดับบวก สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ ส่วนแวดวงตลาดทุนนะคะ ไปอัปเดตกับเฟสโก้ค่ะ นายกอบศักดิ์ภูตระกูลค่ะ ประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่าเฟสโก้นะคะ เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนนะคะ ผลสำรวจในเดือนมกราคม หกหก พบว่า ดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะ จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าเข้าสู่เกณฑ์ร้อนแรงอย่างมากค่ะ นักลงทุนมองว่าการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวจะเป็นปัจจัยหนุนความเชื่อมั่นมากที่สุดค่ะ รองลงมาคือเงินทุนไหลเข้าและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ สำหรับปัจจัยที่ฉุดความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากที่สุดได้แก่ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ นโยบายการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด และการประกาศจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะการขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองค่ะ สำหรับปัจจัยต่างประเทศนะคะ ไปอัปเดตกับเรื่องของเฟดค่ะ นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ได้มีถ้อยแถลงออกมาในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยได้แสดงความเห็นในเชิงคุมนโยบายการเงินน้อยลงนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ บรรดาเจ้าหน้าที่ของเฟดนะคะ หลายคนค่ะ ออกมาสนับสนุนให้เฟดนั้นขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะคะ ก็ต้องติดตามต่อไปค่ะ ไปกันที่ฝั่งของจีนนะคะ ฟิชค่ะ ได้ปรับเพิ่ม จี ดี พี จีนนะคะ สู่ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่คาดการณ์ไว้ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่จีนนั้นได้ยกเลิกนโยบาย Zero Covid ค่ะ เนื่องจากการอุปโภคบริโภคและกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นจะฟื้นตัวนั่นเอง
เรามาต่อกันด้วยหุ้นของ เค ซี อี ค่ะ เผยปี หกห้า กำไรวูบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุต้นทุนพุ่งกดอัตรากำไรขั้นต้นลดลงเหลือ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นางวรรักษ์ องโคสิทธิ์ รองประธานกรรมการบริหารบริษัท เค ซี อี อิเล็กทรอนิกส์ จำกัดมหาชน หรือว่า เค ซี อี เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัทและบริษัทย่อย บริษัทมียอดขายรวมจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดสาม ล้านบาท และมีกำไรสุทธิที่ สองพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท ซึ่งลดลงคิดเป็นร้อยละ สี่จุดห้า จากปีก่อน โดยมีกำไรจากการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองพันสองร้อยแปดสิบจุดเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สองจุดแปด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยไม่รวมกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ล้านบาท และผลการขาดทุนจากการลงทุนจำนวน หกสิบเก้าจุดหก ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะ กำไรขั้นพื้นฐานต่อหุ้น Basic อี พี เอส ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อหุ้น เปรียบเทียบกับ สองบาทหก สตางค์ต่อหุ้นของผลประกอบการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผลประกอบการของบริษัทและบริษัทย่อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การขัดแย้งสงครามรัสเซียยูเครน และการใช้นโยบายทางเศรษฐกิจและการเมืองในต่างประเทศ โดยเฉพาะในแถบประเทศยุโรป ที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการผลิตในแวดวงกว้าง รวมถึงสถานการณ์ขาดแคลนชิป สำหรับการผลิตสินค้าของลูกค้าทำให้มีการชะลอตัวลงของคำสั่งซื้อในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับ Multilayer พี ซี บี แต่สำหรับ เอช ดี ไอ พี ซี บี ยังคงมีความต้องการสินค้าอยู่ และบริษัทมี Backlog Order ของสินค้ากลุ่ม Special Grade พี ซี บี เอช ดี ไอ ที่มาของการผลิตทดแทนการลดการสั่งซื้อลงของ Multilayer พี ซี บี ได้บางส่วน จึงช่วยให้บริษัทได้รับผลกระทบไม่มาก ประกอบกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงในช่วงปีนี้ เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้บริษัทรับรู้รายได้ที่เป็นเงินบาทเพิ่มขึ้น แต่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกทำให้ราคาทอง ทองแดง นำมาซึ่งการเป็น Commodity Price ในตลาดโลกปรับราคาสูงขึ้นอย่างมาก ส่งผลทำให้ต้นทุนของบริษัทเพิ่มขึ้น ทั้งต้นทุนวัตถุดิบ และโสหุ้ยการผลิตกระทบต่ออัตรากำไรขั้นต้นของปีนี้ลดลงจากอัตราร้อยละ ยี่สิบหกจุดหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอัตราร้อยละ ยี่สิบสองจุดแปด อย่างไรก็ตามค่ะ ยังมีผลดีในเรื่องของราคาวัตถุดิบหลักได้แก่ทองแดงเริ่มมีการปรับตัวลดลงในช่วงไตรมาสสี่ โดยคาดการณ์ว่าต้นทุนของวัตถุดิบจะลดลงในปีหน้า ภายหลังการเบิกใช้สินค้าคงเหลือที่มีต้นทุนสูงหมดไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มาต่อกันที่ Aqua นะคะ Aqua ได้ออกมาปักธงนะคะ ธุรกิจปักธงรายได้ในปี หกหก นะคะ เติบโต ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่รุกเข้าไปสู่ธุรกิจ พี ทู พี Lending ค่ะ นายชัยพิพัฒน์แก้วไตรรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Aqua Corporation จำกัดมหาชนหรือ Aqua นะคะ เปิดเผยว่าบริษัทคาดการรายได้ปี หกหก นี้จะเติบโต ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เนื่องจากปีนี้จะเริ่มรับรู้รายได้จากธุรกิจ FinTech นะคะที่จะเริ่มเปิดดำเนินการธุรกิจให้บริการกู้ยืมระหว่างบุคคลกับบุคคล ผ่านแพลตฟอร์มหรือว่า peer to peer ค่ะ หรือ พี ทู พี Lending นั่นเองค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็จะเริ่ม operate ธุรกิจนี้ค่ะ โดยตั้งเป้าพอร์ตสินเชื่อปีนี้กว่า สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทค่ะ ขณะที่ปี หกเจ็ด นะคะ คาดว่าพอร์ตสินเชื่อจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท และปี หกแปด มาอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทค่ะตามแผน ห้า ปีนะคะ Aqua นะคะ ได้วางเป้าพอร์ตสินเชื่อนะคะ จะอยู่ที่ระดับ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะการดำเนินธุรกิจ พี ทู พี นะคะบริษัทจะจับมือกับบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นะคะในการปล่อยกู้ในรูปแบบใช้หุ้นมาค้ำประกันในช่วงแรกค่ะ แต่ก็มีระบบควบคุมความเสี่ยงในการปล่อยกู้นะคะเน้นคัดหุ้นที่มีสภาพคล่องสูงใน สามร้อย อันดับแรกค่ะราคาไม่ผันผวนโดยไม่มีขั้นต่ำในการกู้ค่ะ วงเงินสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทต่อคนนะคะขณะนี้ในเรื่องของแหล่งเงิน ในการปล่อยกู้ก็เจรจากับสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะรวมไปถึงนักลงทุนรายใหญ่ที่มีศักยภาพนะคะ ซี อี โอ ของ Aqua นะคะยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าบริษัทก็ถือว่าเข้าสู่ธุรกิจ พี ทู พี ก่อนผู้เล่นรายอื่นในตลาดนะคะเนื่องจากขณะนี้เป็น ผู้ประกอบการรายแรกเลยนะคะแล้วก็รายเดียวที่มีใบอนุญาตหรือว่ามีลายเส้นการประกอบธุรกิจจากแบงก์ชาติและกระทรวงการคลังดังนั้นถือว่าเริ่มทำธุรกิจได้เร็วกว่าผู้อื่นนะคะดังนั้นผู้เล่นที่จะตามมาก็คือทำได้ช้ากว่านั่นเองนะคะ ขณะเดียวกันก็มองโอกาสไปถึงการต่อยอดธุรกิจฟินเทคนี้นะคะไปสู่ Virtual Bank ด้วยนะคะ โดยก็ได้มีการจะไปร่วมกับพันธมิตรนั่นเองค่ะที่มีศักยภาพในอนาคตนะคะ คาดว่าจะเห็นความชัดเจนนะคะในการยื่นขอใบอนุญาตในช่วงกลางปีนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ Virtual Bank นะคะ นอกจากนี้นะคะ Aqua ยังมีแผนสร้างการเติบโตในรูปแบบของการเข้าซื้อกิจการนะคะหรือว่าทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ ค่ะซึ่งขณะนี้ก็มีดีล เอ็ม แอนด์ เอ ที่อยู่ระหว่างการเจรจานะคะก็คือธุรกิจโลจิสติกในประเทศหนึ่งรายค่ะ ส่วนเรื่องของกระแสเงินทุนในการลงทุนขยายธุรกิจนั้นนะคะ นอกจาก นำเงินสดในมือนะคะกระแสเงินเงินสดหมุนเวียนมาใช้แล้วนะคะบริษัทก็มีแผนจะออกหุ้นกู้ด้วยนะคะมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทในช่วงกลางปีนี้ค่ะ เพื่อนำเงินมารองรับการทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ แล้วก็รองรับการขยายธุรกิจนะคะ รวมไปถึงนำไป คืนหุ้นกู้เดิมที่จะครบกำหนดชำระด้วยนะคะก็แบ่งเป็น ห้าร้อย ล้านบาทต่อ ห้าร้อย ล้านบาทนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะบริษัทก็ยังมีแผนที่จะนำบริษัทย่อยนะคะคือไทยพาเซลจำกัดมหาชนหรือว่าชื่อย่อว่า ที พี นะคะซึ่งประกอบธุรกิจโลจิสติกในรูปแบบพิเศษให้บริการจัดส่งพัสดุขนาดใหญ่เข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะโดยได้ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการขายหลักทรัพย์ต่อสำนักงานกลต.ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้ไทยพาเซลนะคะจะขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นค่ะคาดว่าจะเข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันแรกนะคะภายในเดือนมิถุนายนนี้ในช่วงกลางปีพอดีนะคะเพื่อระดมทุนรองรับการขยายธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับ เอส ไอ เอส บี ลั่นปี หกหก รายได้โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปักหมุดเปิดโรงเรียนสาขาเพิ่มอีก สอง แห่ง นายยิว ฮอกโค ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอส ไอ เอส บี จำกัดมหาชน หรือว่า เอส ไอ เอส บี เปิดเผยว่าแผนดำเนินการธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทได้มีการตั้งเป้าหมายการเติบโตระดับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน โดยมีปัจจัยสนับสนุนหลักๆ มาจากโรงเรียน กลับมาทำให้การเรียนการสอนได้ตามปกติ ทำให้สามารถรับรู้รายได้จากการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เข้ามามากยิ่งขึ้น รวมทั้งจะมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นจากการเปิดสาขาอีกสองแห่ง ได้แก่โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์นนทบุรี และโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ระยอง ซึ่งการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จ และพร้อมเปิดให้บริการการศึกษาในเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของบริษัทที่มุ่งมั่นเป็นผู้ให้บริการด้านการศึกษาคุณภาพชั้นนำที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ทั้งนี้ค่ะ บริษัทได้มีการตั้งเป้าหมายจะมีจำนวนนักเรียนแตะระดับ สามพันเจ็ดร้อย คนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากจำนวนนักเรียนใหม่ทั้งในและต่างประเทศมีจำนวนมากขึ้น และมีสัญญาณที่ดีอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับบริษัทมีแผนนโยบายขยายโรงเรียนนานาชาติไปในทำเลที่มีศักยภาพ ซึ่งส่งเสริมให้ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถเข้าถึงโรงเรียนนานาชาติของกลุ่มบริษัทได้มากขึ้น
เอาละค่ะ แล้วเราก็ไปปิดท้ายหุ้น ไอ พี โอ นะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีมาฝากกันถึง สาม ไอ พี โอ ด้วยกันค่ะ ไปเริ่มกันที่ ไอ พี โอ เมฟ ค่ะ สุดฮอตนักลงทุนสนใจล้นหลามค่ะ ขณะที่สถาบันจองซื้อถึง ห้าสิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นายพิเชษฐ์สิทธิอำนวย กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญของบริษัท เมฟ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรือ เอ็ม อี บี ค่ะ เปิดเผยว่าการจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ ของ เอ็ม อี บี จำนวน เจ็ดสิบห้าจุดห้าศูนย์ ล้านหุ้นนะคะ มูลค่าที่ตราไว้พาหุ้นละ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ในราคาหุ้นละ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ ซึ่งขายไปในระหว่างวันที่ สาม กุมภาพันธ์ และวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ หกหก ที่ผ่านมานะคะ ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างคึกคักค่ะ ทั้งจากนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนรายย่อย เพราะว่ามั่นใจในปัจจัยพื้นฐานของ เอ็ม อี บี ค่ะ ซึ่งดำเนินธุรกิจจำหน่ายวรรณกรรมออนไลน์มีความพิเศษเฉพาะตัวที่โดดเด่น มีแนวโน้มการเติบโตต่อเนื่องในอนาคตจากแนวโน้มพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีการใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะคนไทยที่มีลำดับการใช้งานอันดับต้นๆของโลกค่ะ โดย เอ็ม อี บี หรือ เมฟ นะคะ จะเตรียมเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ หกหก นี้นะคะ เทรดวันแรกวันวาเลนไทน์ค่ะ ในชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า เอ็ม อี บี หรือ เมฟ ในหมวดอุตสาหกรรมบริการค่ะ
เรามาต่อกันที่หุ้นของ พี คิว เอส ค่ะ ปิดจอง ไอ พี โอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้นขายเกลี้ยง พร้อมลั่นระฆังเทรดกระดานเซ็ตในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายธีรฉัตรศิลปะสนธยานนท์ ผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่าจำกัด ในฐานะผู้จัดการการจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายบริษัท พรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์จำกัดมหาชน หรือว่า พี คิว เอส ผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังชั้นนำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตแป้งมันสำปะหลังกว่า ยี่สิบ ปี ได้มีการเปิดเผยว่า หลังจากการเปิดขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้น ในราคาหุ้นละ หก บาท ระหว่างวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ถึง เก้า กุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นของ พี คิว เอส ได้รับความสนใจจากนักลงทุน เข้าซื้อหุ้นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมั่นใจในพื้นฐานของบริษัทที่มีศักยภาพเติบโตสูง สอดคล้องกับกระแสความสนใจของหุ้น พี คิว เอส ภายหลังการนำเสนอข้อมูลให้กับนักลงทุนในจังหวัดขอนแก่นและกรุงเทพที่ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น ทั้งนี้ค่ะ ราคา ไอ พี โอ นะคะ อยู่ที่ หก บาท ถือเป็นการกำหนดราคาที่เหมาะสม โดยที่ พี คิว เอส นะคะ มีการเปิดเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นที่ตราไว้นะคะ อยู่ที่ หนึ่ง บาท คิดเป็น ยี่สิบห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกเสียงและชำระแล้วทั้งหมด ภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ค่ะ และคาดว่าจะเข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ตในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกลุ่มอุตสาหกรรมการเกษตรและกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร หมวดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม
แล้วก็ไปปิดท้ายกันนะคะ ไอ พี โอ ที่เพิ่งเคาะราคา ไอ พี โอ กันไปนะคะกับ Blue Venture Group ค่ะ Blue Venture เคาะ ไอ พี โอ สามจุดแปดห้า บาทต่อหุ้นค่ะ บริษัท Blue Venture Group จำกัดมหาชน หรือว่า บี วี จี ค่ะ ได้มีการลงนามในสัญญาแต่งตั้งให้บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่าย รับประกันการจัดจำหน่าย พร้อมแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด และบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายเพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือว่าหุ้น ไอ พี โอ จำนวนไม่เกิน เก้าสิบ ล้านหุ้นนะคะ และหุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยบริษัทไทยรับประกันภัยต่อจำกัดมหาชนหรือว่า ที เอช อาร์ อี นะคะจำนวนไม่เกิน หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านหุ้น รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านหุ้นค่ะ ทั้งนี้นางสาวพัชพร ศักดิ์บุรานุรักษ์นะคะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย จำกัดมหาชน ในฐานะที่เป็น เอฟ เอ แล้วก็เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่าย กล่าวว่าหลังจากที่ได้นำเสนอแผนการดำเนินงานและศักยภาพการเติบโตของ บี วี จี พบว่านักลงทุนนั้นมีความเชื่อมั่นที่ดีนะคะ และมีความได้เปรียบเชิงการแข่งขันของบริษัทค่ะ และมีจุดเด่นที่เป็นผู้ให้บริการระบบ อี เอ็ม ซี เอส และ ที พี เอ ได้รับการยอมรับจากบริษัทประกันด้วยแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันครอบคลุมขั้นตอนการพิจารณาสินไหมของประกันภัยรถยนต์และประกันสุขภาพ รวมไปถึงการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาต่อยอดเพื่อยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์การให้บริการ และพร้อมสร้างการเติบโตจากการรุกขยายธุรกิจไปยังภูมิภาคอาเซียนค่ะ ดังนั้นนะคะจึงกำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนหรือว่าหุ้น ไอ พี โอ ของ บี วี จี ที่ สามจุดแปดห้า บาทต่อหุ้น สามบาทแปดสิบห้า สตางค์นะคะ พร้อมเปิดให้นักลงทุนจองซื้อระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ คาดว่าจะสามารถนำหลักทรัพย์ บี บี จี เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ทั้งนี้บริษัทก็มีแผนจะนำเงินจากการระดมทุนไปพัฒนาระบบ เอ ไอ และระบบสารสนเทศ เพื่อต่อยอดธุรกิจและการขยายธุรกิจไปยังกลุ่มประเทศอาเซียน ส่วนที่เหลือจะนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานต่อไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าหุ้น ไอ พี โอ นะคะคึกคักมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดมาต้นปีเลยนะคะ เดือนนี้ก็มีหุ้น ไอ พี โอ จ่อคิวเทรดกันอีกหลาย ไอ พี โอ เลยค่ะ ก็ไปติดตามนะคะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าแต่ละบริษัทนั้นจะโชว์ผลงานในวันแรกเป็นอย่างไรนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ตลอดจน เอ่อ ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ รวมไปถึงแวดวงธุรกิจในต่างประเทศนะคะ ตัวเลขที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากกันด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะ หรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ แบบ เรียลไทม์ ทุกวันทำการของตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถติดตามชมข่าวสารหรือว่ารายการต่างๆของหุ้น Insight ค่ะ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และสามารถรับชมรายการทุกรายการย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเลิฟนะคะ รวมไปถึงกดปุ่ม Subscribe กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีมข่าวทุกคนได้ผลิตรายการต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ สำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ